หนึ่งเรื่องก็คือเรื่องของกระท้อนอันนี้ผมให้กระท้อนเคลียร์กับอันนั้นเองนะครับผมว่าอันนี้สำหรับกระท้อนน่าจะได้บทเรียนเกี่ยวกับตรงนี้แล้วแหละครับ
โอเคทั้งสองฝั่งพร้อมกันหรือยัง
ครับผม
ขอตัวแทนฝั่งละคนครับผมมีพูดคุยกันเลย
โอ้ยแล้วเราจะยิงหน้าทำไมเนี่ย ครับผม ก็เรื่องที่เกิดขึ้น
ให้ด้วยนะครับ
อ๋อขอโทษครับโทษครับ เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยยังไงก็เหมือนกับว่าความผิดน่าจะเกิดจากฝั่งกระท้อนยังไงผมขอโทษด้วยนะครับ
ได้ครับยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสุกี้ที่แบบเรามาเล่น story นี้ด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ได้มีเดิมพันหรือแบบ ไม่ได้อยากให้เอาออกไปโกรธกันนะครับอะไรที่เป็นคำบัฟที่มันรุนแรงหรือแบบ เรื่องของอารมณ์ที่เล่นไปในนั้นผมอยากให้อยู่ที่ใน story ก็พอนะครับพวกผมก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะมาโกรธหรือแบบมาอะไรสุกี้เลยจริงๆครับก็ถ้ามันแรงรุนแรงอะไรพวกผมทุกคนอ่ะขอโทษขอโทษตรงนี้เลยครับขอโทษจริงๆครับขอโทษจริงๆครับขอโทษครับ
ตีหิ้วฝั่งตีหิ้วขอโทษครับ
ขอโทษครับ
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 ได้ครับ
แล้วก็
แรงไปขอโทษด้วยค่ะ
อีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องของกระท้อนอันนี้ผมให้กระท้อนเคลียร์กับอันนั้นเองนะครับผมว่าอันนี้สำหรับกระท้อนน่าจะได้บทเรียนเกี่ยวกับตรงนี้แล้วแหละครับผมว่าอะไรอย่างนั้น ก็จริงๆตี๋หิ้วทุกคนไม่ได้โกรธหรือไม่ได้ มีความแค้นอะไรต่อกระท้อนนะแต่ถ้าเล่นนี่คืออยากให้เรารับรู้ว่าเราไม่ควรทำอะไรแบบนี้อะไรแค่นั้นครับผม
ไปตรงนู้นไม่ไหว
กระท้อนก็ยังมาเล่นกับตี๋หิ้วได้เหมือนเดิมครับอันนี้ ประมาณนี้นะครับสุกี้ครับ
ทอนมีอะไรจะพูดไหมทอน พอดียังอยู่ในช่วงโศกเศร้านะครับ
เอาได้ครับไม่ใช่ปัญหาครับ
นะครับยังไงขอบคุณมากครับ
ครับผมงั้นก็ขอบคุณสุกี้หนึ่งครั้งครับแล้วก็ขอโทษสุกี้ทุกคนอีกหนึ่งครั้งครับผมขอโทษครับขอโทษจริงๆครับ
ครับ
ขอโทษเหมือนกันนะคะ
ครับ
ขอโทษนะคะ
น้องสุกี้คนไหนที่อยู่ไอสนอพลขอโทษนะครับไม่ได้ตั้งใจครับ
ไม่ทำอะไรเขาอ่ะ
ครับเดี๋ยวรอให้จบตรงนี้ก่อนกระท้อนแป๊บหนึ่ง สภาเขาเรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยครับ
ผมสำหรับเรื่อง cooldown นะครับจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะให้7วันแต่ว่าเนื่องจากว่าทั้ง2วันแล้วก็ทั้ง2วันนี้ทั้ง2แก๊งครับมีการส่ง GPS แค่วันละ2 fight โดยที่มันจะมี fight อีกหลายๆ fight ที่สภาตามไปเจอเองนะครับเพราะฉะนั้นสภาจะหักวัน cooldown ลง1วันเหลือ6วันนะครับผม
ได้ครับ
ครับผม
โอเคครับเดี๋ยวจะประกาศ cooldown ให้6วันครับผม
ครับ
ขอบคุณทุกคนมากนะครับแล้วก็ อย่าลืมเรื่องของการส่งค่าความเสียหายให้กับสภาประจำแก๊งนะครับแล้วก็ใน protect 6วันนะครับ ถ้าจะให้อยู่ใน protect จะต้องใส่เป็นชุดสูทของแก๊งเท่านั้นนะครับ ชุดลำลองของแก๊งอันนี้จะไม่ได้นับนะครับว่าอยู่ใน protect นะครับ
ครับผม
มีอะไรสอบถามเพิ่มเติมไหมเอ่ย
ไม่น่ามีแล้วครับ
แล้วก็ถ้าอยากจะซื้อประกัน cooldown นะครับยังไงสามารถติดต่อหลังแยกย้ายกันได้นะครับ
โอเคสามารถติดต่อซื้อได้ใช่ไหมครับ
สามารถติดต่อซื้อได้ครับ
ได้ครับ
โอเคครับก็เรียบร้อยแล้วครับผมฟังสภาประกาศ cooldown ให้เรียบร้อยแล้วครับผม
ครับผม
เชิญได้เลยครับ
ครับขอบคุณมาก
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
พี่กอ